น้ำมันจะมาออกรูนี้นะครับ ออกรูนี้แล้วก็ไหล ไหลลงมา อยู่ในถ้วยคาบูนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าลูกลอย ส่วน ไอ้ดำๆเป็นปลายที่เป็นยางสีดำเนี่ยเขาเรียกว่าเข็มลูกลอยนะครับ ถ้าเข็มลูกลอยตัวนี้สึก ขาด หรือว่าแข็งตัวนะครับ หรือ บ่ารับด้านในด้านในตัวนี้นะครับเนี่ยมีฝุ่นมีเศษอะไรมาสกปรกหรือว่ามันก่อนมันสึกนะครับ มันก็จะทำให้ ลูกลอยตัวเนี้ย นะครับ มันปิดไม่อยู่นะครับ เมื่อมันปิดไม่อยู่นะครับ มันก็ควบคุม ระดับน้ำมันในถ้วยเนี่ย ไม่ได้นะครับ มันจึงสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จนล้นขึ้นมา เข้าที่รูท่อทองเหลืองนี้ได้ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ นี่คือสาเหตุ ของน้ำมันท่วมส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะครับ